โก๊ะตี๋ เป็นหนี้ 18 ล้านต้องกินข้าวกองประทังชีวิตสุดซึ้ง กวาง ไม่เคยทิ้งไปไหน เป็นคู่บ่าวสาวป้ายแดงรับโก๊ะตี๋อารามบอยกับภรรยาสาวกวางสุภักดิ์ ที่เพิ่งจะควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา ท่ามกลางความยินดีของคนรอบข้างและแฟนๆเป็นอย่างมาก ล่าสุดโก๊ะตี๋ได้ออกมาเปิดใจในรายการหนึ่งโดยเผยถึงจุดเริ่มต้นของการรู้จักกับภรรยาสาวคนนี้พร้อมบอกเหตุผลที่ทำให้รักกวางจนสุดหัวใจ ย้อนเล่าถึงเส้นทางความรักที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น ตอนนั้นกวางยังเรียนมศวมาทำงานฟรีแลนซ์เรียนแฟชั่นดีไซเนอร์ต่างคนต่างมีแฟนไม่ได้ชอบเลยตอนนั้น กวางทำเสื้อผ้าเก่งมากจนอีกปีมาเจออีกทีกวางเป็น AE ออร่าสวยและต่างคนต่างเลิกกับแฟนเลยถือโอกาสชวนกวางไปกินข้าว ซึ่งการไปกินข้าวมื้อแรกต้องให้ผู้หญิงจ่ายเงินค่าอาหารให้ และโก๊ะตี๋ก็พูดขึ้นมาว่าถ้าหนูพูดว่าตอนนั้นหนูเป็นหนี้อยู่ 18 ล้านจะมีใครเชื่อหนูไหม ทั้งนี้เจ้าตัวไม่ขอเล่าถึงรายละเอียดการเป็นหนี้ต่างๆ บอกเพียงว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งจริงๆอาต่อยไตรภพก็รู้และยังโดนตนขอยืมเงิน 3 ล้าน จากนั้นกวางก็ทักมาชวนไปทานข้าวด้วยตลอด แต่ตนต้องปฏิเสธบอกว่าไม่ว่าง แต่จริงๆแล้วคือไม่มีเงิน จนอีกฝ่ายเริ่มโกรธโก๊ะตี๋เลยขอพูดตรงๆว่าที่ไม่ไปเพราะไม่มีเงินต้องผ่อนบ้าน 6-7 หลัง ติดหนี้เครดิตบูโรเป็นหนี้บัตรเครดิต แต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อเพราะตนทำงานทุกวันมากินข้าวกองเช้าเย็น ใช้แค่บัตรเครดิตรูดค่าน้ำมันรถนี่คือชีวิตที่ผ่านมาได้เป็นอย่างนั้นอยู่2 ปีแต่ตอนนี้ทุกอย่างจบแล้ว โก๊ะตี๋ยังเล่าต่อว่าตนเป็นคนเก็บเงินไม่เป็น เวลาได้เงินมาจึงนำไปซื้อทองสะสมไว้ 400-500 บาท แต่พอเป็นหนี้ก็ขายทองทั้งหมดนาฬิกาหรือของมีค่าก็ขายหมดแต่ยังใช้หนี้ไม่หมด ทั้งนี้โก๊ะตี๋ยังได้บอกเหตุผล ที่รักกวางไว้ชัดเจนอีกด้วยว่า ฝ่ายหญิงอยู่ในวันที่ตนไม่มี ถ้าใครคิดว่าเขาจะมาเกาะตนไม่ใช่เลยเพราะครอบครัวเขารวยกว่าตนเยอะมาก สุดท้ายโก๊ะตี๋ยังเผยเคยมีช่วงหนักที่จะเลิกตอนคบกัน 6 ปี เจอเรื่องที่ไม่เข้าใจกันพอตนขอห่างก็เริ่มหาตัวเลือกมี5 คนเหนื่อยมาก เป็นแบบนั้นเกือบครึ่งปีแต่แล้วเกมเพราะกวางเห็นข้อความในโทรศัพท์จับได้หมดเลย ทั้ง5 คนนั่งร้องไห้ ซึ่งตนก็กลับมาจริงจังกับเขาเพราะไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วจึงโทรไปบอกเลิกทุกคนต่อหน้าเขา จากนั้นโก๊ะตี๋คุยกับกวางจริงจังขอให้ฝ่ายหญิงออกจากงานตนจะเลี้ยงดูเองทุกอย่างเนื่องจากอยากให้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกันด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ